สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้คุณผู้ชมฮะจะเป็นวันประวัติศาสตร์ของรายการของเรานะครับ เพราะวันนี้เราจะมี Exclusive Interview เปิดใจรองประธานสโมสรฟุตบอลที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่งในโลก และนี่คุณผู้ชมผมพูดได้เลยว่านี่จะเป็นการสัมภาษณ์ที่เดินทางไกลที่สุด ผมต้องขึ้นเครื่องบิน นั่งรถไฟ จัดไปรถตู้ ก่อนจะขึ้นหลังม้า กว่าจะได้สัมภาษณ์ผู้ชายคนนี้ สนุกแค่ไหน จัดไปคุณต๊อบครับ
ครับ
ปกติเนี่ยทีมฟุตบอลมันจะลงทุนกับนักบอลแต่สุดท้ายคุณลงทุนกับแฟนบอลหมายความว่ายังไง
ครับ ผมเคยเล่นฟุตบอลตอนเด็กๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่มีคนเชียร์อยู่ข้างนอกเนี่ยข้างๆเนี่ยมันสำคัญ เราก็เลยไปแจกเสื้อลดราคาตั๋วกระดาษที่เป็นชูป้ายได้ด้วยแล้วก็ตบได้ให้มันดังขึ้นแล้วเรารู้ว่าเราจะมีเกมในบ้านเนี่ยถ้าเราชนะในบ้านเกือบทั้งหมดเนี่ยเราก็มีโอกาสอยู่รอด
ไนเจลเพียร์สันผมต้องพูดถึงคนนี้ในช่วงที่ทีมตกต่ำที่สุดทุกคนบอกว่าต้องปลดต้องปลด คิดยังไงถึงให้เขาทำต่อ
ผมพูดมาหลายทีแล้วว่าเขาเป็นคนที่พิเศษเมื่อมีเหตุการณ์แบบแย่ๆเข้ามาสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจที่เราคิด แล้วนักเตะก็ศรัทธาตัวเขาแฟนบอลศรัทธาตัวเขาแล้วเจ้าของจะไม่ศรัทธาตัวเขาได้ไง
แต่วันที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยวันที่ 4 เมษายนเป็นวันเกิดของท่านประธานคุณวิชัยศรีวัฒนประภาคือวันจุดเปลี่ยนเพราะอะไร
คือนักเตะเนี่ยสนิทกับเราทั้งสโมสรเนี่ย รู้ว่าเจ้าของจริงจังแค่ไหนก็เลยบอกเขาว่าวันเกิด ท่านประธานนะอยู่ไม่คิดจะให้ของขวัญเขาหน่อยเหรอทุกคนก็บอกว่าจะให้3แต้มและอยู่รอดในพรีเมียร์ลีก
คนที่ยิงประตูชัยเนี่ยก็คือแอนดี้คิงยิงประตูชัยใน King Power Stadium ในวันเกิดเจ้าของ King Power
คือจริงๆคือ
3 คิง 3 แต้ม
มันเกิดขึ้นอย่างที่พี่แชมป์บอกว่า3คิงก็โอเคก็ดีแล้ว
หลังเลสเตอร์โชว์ฟอร์มเยี่ยมทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลกะจีบกระชากนักเตะ อ้าวอย่างนี้คุณต๊อบจะว่ายังไงพรุ่งนี้ 16:50 น.ชอทเด็ด กีฬาแชมป์จัดไป